สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคม 2567 เวลา 10:25 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 664 เสด็จพระราชดำเนินไปนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคม 2567 โดยมีรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติเกี่ยวกับวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ 17 ณ นครเซี่ยงไฮ้นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆได้แก่ศูนย์ฟื้นฟูเซี่ยงไฮ้ซันชายสถานีดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติเซี่ยงไฮ้พิพิธภัณฑ์ผังเมืองเซี่ยงไฮ้บริษัทฟูเรียอินเทลเจนซ์พิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันออกและศูนย์โปรตอนบำบัดมะเร็งแห่งโรงพยาบาลรุ่ยจินคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทง
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานเข็มที่ระลึกแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาประจำปีการศึกษา 2567 เวลา 9:59 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปยังโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุม 100 ปีมหาวชิราวุธ ประทานเข็มที่ระลึกแก่คณะผู้บริหารข้าราชการครูที่เข้ารับตำแหน่งใหม่และที่พ้นจากหน้าที่ในโอกาสเกษียณอายุราชการ 9 คน พร้อมประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และฝ่ายสนับสนุนการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 20 ปีและ 10 ปีรวม 9 คน รวมทั้งประทานโล่รางวัลแก่ข้าราชการครูผู้ปฏิบัติหน้าที่การสอนดีเด่นในแต่ละสาขากลุ่มวิชารางวัลครูผู้มีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนดีเด่น รางวัลครูผู้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดีเด่น รางวัลครูปฏิบัติงานบริหารจัดการดีเด่น และรางวัลครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาดีเด่น รวม 70 คน ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีที่จัดแสดงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ พระราชนิพนธ์และทอดพระเนตรหอจดหมายเหตุและพิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษาที่รวบรวมแหล่งความรู้และประวัติศาสตร์ของโรงเรียน ซึ่งเปิดสอนระดับมัธยมศึกษา ก่อตั้งโดยมหาอมาตย์นายกเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม ข้าหลวงเทศาภิบาลสำเร็จราชการมณฑลนครศรีธรรมราช และพระอาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นโรงเรียนหลวงแห่งแรกในภาคใต้ และเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดสงขลาที่มีประวัติความเป็นมาและชื่อเสียงยาวนานถึง 128 ปี บุคคลที่มีชื่อเสียงที่เป็นศิษย์เก่าอาทิพลเอกเปรมติณสูลานนท์รัฐบุรุษและอดีตประธานองคมนตรี ปัจจุบันมีนักเรียน 3,852 คน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันแรก เวลา 10:06 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุริยสุรานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันแรก โอกาสนี้มีโอวาทความว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าทุกวันนี้โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมประชากรเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเปลี่ยนแปลงไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในสถานการณ์เช่นนี้จำเป็นที่คนเราจะต้องทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นและปรับตัวให้เท่าทันอยู่เสมอจะได้สามารถนำพาชีวิตไปสู่ความผาสุกมั่นคงได้โดยสวัสดี จึงขอให้บัณฑิตทุกคนติดตามการเปลี่ยนแปลง พัฒนาในด้านต่างๆ ทั้งของบ้านเมืองเราและของโลก ให้รอบคอบรอบด้านและถ่องแท้ พร้อมกันนั้นก็หมั่นปรับปรุงพัฒนาตนเองทั้งในด้านความรู้ความสามารถ ความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติพร้อม ที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าทำได้ดังที่กล่าว แต่ละคนก็จะดำเนินชีวิตท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีคุณภาพ และสามารถสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงที่ดีให้บังเกิดขึ้นได้ โดยการพัฒนาตนพัฒนาชาติ บ้านเมือง ให้บรรลุถึงความสุขความเจริญอย่างแท้จริงและยั่งยืน ภาคเช้าเป็นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมา โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์1คน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,861 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มุ่งเน้นยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา และพัฒนาสมรรถนะคนทุกช่วงวัย ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน การจัดหลักสูตรระยะสั้น และการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อบ่มเพาะให้บัณฑิตมีอัตลักษณ์ สำนึกดีมีความรู้ พร้อมสู้งาน มีจิตสาธารณะ ควบคู่กับการบูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม ซึ่งในปี 2567 มีผลงานที่โดดเด่นในการเป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อม เข้ารอบ1ใน 8 มหาวิทยาลัยในเอเชีย จากผลงานนักวิจัยไทยบ้าน สานพลังอนุรักษ์ดินอย่างยั่งยืน ในการส่งผลงานเข้าร่วมประกวด Time Higher Education Awards Asia ภาคบ่ายเป็นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มีผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์1คน ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรรวม 766 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมีเป้าหมายสำคัญตามยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้นักศึกษานำความรู้ไปปรับใช้ในสถานการณ์จริง ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม การแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ทั้งมิติด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม สุขภาวะ โดยน้อมนำแนวทางพระราชดำริ สู่การปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นบูรณาการเพื่อเพิ่มคุณค่าและมูลค่านำไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน มีผลงานเด่นชัดคือ รางวัลผลงานสถาบันอุดมศึกษาพัฒนาเชิงพื้นที่ดีเด่น ประจำปี 2566 ด้านการนำองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม การบริการวิชาการไปใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น จากผลงานการบูรณาการเครือข่ายชุมชนท้องถิ่น จากนั้นมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ รวม 645 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิมุ่งพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานแห่งปัญญา โดยพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก เพิ่มศักยภาพชุมชนด้วยซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมให้เป็นนักศึกษา เป็นนักนวัตกร ยกระดับนวัตกรรมชุมชน ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม มุ่งพัฒนาการศึกษาโดยบูรณาการความร่วมมือทางวิชาการ กับสถาบันการศึกษา ในสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศญี่ปุ่น เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งแลกเปลี่ยนทางวิชาการและศิลปวัฒนธรรม ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ในการเป็นแหล่งองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน
องคมนตรีไปปฏิบัติงานของมูลนิธิโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ห้องประชุมอาคารปฏิบัติการ1ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แก่คณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงรองผู้อำนวยการผู้ช่วยผู้อำนวยการและหัวหน้าฝ่ายของมูลนิธิโครงการหลวงรวมทั้งพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแก่หน่วยปฏิบัติของมูลนิธิ จากนั้นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 11/2567 โดยติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอซึ่งต่อยอดการพัฒนาด้วยรูปแบบโครงการหลวงโมเดลสามารถแก้ปัญหาเร่งด่วนด้วยการจัดการด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของประชาชนในพื้นที่เช่นถนนน้ำไฟฟ้าและการสื่อสารจนสำเร็จลุล่วงสร้างประโยชน์ครอบคลุมพื้นที่ 126,569 ไร่ใน 2 อำเภอ 6 หมู่บ้านโดยการดำเนินงานต่อเนื่องในปีที่ 8 ยังเน้นการสอดประสานของหน่วยงานร่วมที่สอดคล้องกับแผนแม่บทไม่เกิดความซ้ำซ้อนมุ่งพัฒนากลุ่มเยาวชนและคนรุ่นใหม่ส่งเสริมการเรียนรู้และจิตสำนึกรักบ้านเกิด หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมนางสาวณัชชาหมอกแสงเยาวชนชาวดาราอังจากหมู่บ้านนอแลสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าพบองคมนตรีเพื่อลาไปศึกษาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติณสาธารณรัฐฝรั่งเศสระยะเวลา1 ปีนางสาวณัชชาเคยได้รับเลือกเป็นครูช่างในการสร้างสรรค์ลวดลายบนผ้าทอจากจินตนาการและแรงบันดาลใจเมื่ออายุ 12 ปีผลงานที่สร้างสรรค์ร่วมกับนักออกแบบชาวไทยเหล่านี้จะได้นำไปเผยแพร่ที่ประเทศฝรั่งเศสรวมทั้งผลงานของครอบครัวที่ออกแบบร่วมกับนักออกแบบชาวญี่ปุ่น